วะ
โอ้ย นี่ หาเธออีกแล้วเหรออุโนเอะ
เอ๊ะ นั่นน่ะฉันต้องเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ โอ้ย ทานากะนายจะวิ่งชนฉันบ่อยเกินไปแล้ว แอบชอบฉันอยู่หรือยังไงอะฮะ
หา เธอเป็นคนผิดนะเฟ้ยพูดแบบนั้นได้เหรอฟ้า
ล้อเล่นนะโทษทีนะ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
เอาใหม่คืออะไรฟะนั่นน่ะเฮ้ยเราจะไปไหนแล้วนั่น เอ้ย ชิ เหอ นี่ผมของ อิโนเอะ เออ กลับบ้านดีกว่าแฮะ <laughs> แอบชอบฉันอยู่หรือไงงั้นเหรอ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันชอบเธออยู่แล้วล่ะ อิโนอุเอะซัง
ฉันก็ด้วยนะ ฉันน่ะรัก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  รักเธอนะ <laughs> อยากรู้จังว่าเธออยากจะได้ส่วนไหนของฉันอีกนะ <laughs> ทานากะคุง
และก็วันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ก็ นั่นแหละฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ครับผม